สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกแนวคิดที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือการเปลี่ยนสิ่งที่ชอบ สิ่งที่หลงไหลเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องที่สร้างรายได้ขึ้นมาได้ จากข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ยพบว่ามี 5 แนวทางสำคัญเลย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ มันเป็นเหมือนกระบวนการที่ทำให้ passion ส่วนตัวของเราเนี่ยสามารถสร้างคุณค่าขึ้นมาได้จริง ๆนะคะ แล้วก็มีผลตอบแทนกลับมาด้วย ซึ่งมันก็ต้องอาศัยกลยุทธ์นิดหน่อยค่ะ ไม่ใช่แค่ชอบอย่างเดียวแล้วจะสำเร็จ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เรื่องเครือข่าย อันนี้ข้อมูลบอกว่าเราต้องกล้าบอกคนอื่นนะว่า เราเก่งอะไร ชอบอะไรทำไมแค่คนใกล้ตัวรู้ถึงไม่พอครับ มันดูเหมือนต้องประกาศให้โลกรู้เลยเหรอครับ
อือฮึเป็นคำถามที่ดีค่ะ คือจริงๆ แล้วเนี่ยโอกาสดีๆ หรือว่าข้อมูลใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ มันมักจะมาจากคนที่เราไม่ได้สนิทมาก หรือบางทีเรียกว่าเครือข่ายที่ห่างเหิน มากกว่าเพื่อนสนิทหรือครอบครัวซะอีกนะคะ
อ๋อเหรอครับ คนที่ไม่สนิทเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกเขามีข้อมูลมีมุมมองที่เราอาจจะยังไม่มีไงคะ พอเราพึ่งแต่คนใกล้ตัวมากๆ มันก็เหมือนเราจำกัดโลกของเราเองไปหน่อยนึง
เข้าใจครับ
แต่ว่าแค่บอกอย่างเดียวก็ยังไม่พอค่ะ มันต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าการผูกมัดทางใจนิดนึง เช่น การที่เราเสนอตัวช่วยในสิ่งที่เราถนัด แบบไม่ได้หวังผลอะไรทันทีนะคะ
อืม
มันทำให้เราเหมือนเข้าไปอยู่ในใจเขาในฐานะคนที่คนนี้เก่งเรื่องนี้แล้วก็มีน้ำใจด้วย พอมีโอกาสอะไรที่มันเกี่ยวข้องเนี่ย เขาก็จะนึกถึงเราเป็นคนแรก ๆ ค่ะ
อ๋อ คือให้เขารู้จักเราในเรื่องนั้นๆไปเลย
ใช่ค่ะสำคัญกว่าแค่มีคนรู้จักเยอะๆเฉยๆ แล้วก็อีกอย่างคือการจำรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของคนที่เราเจอเนี่ยค่ะ มันช่วยฟื้นความสำคัญหรือว่าเชื่อมต่อกันใหม่ในอนาคตได้ดีมากๆเลย
โห ประเด็นเรื่องเครือข่ายห่างเหินนี่น่าคิดมากเลยครับ ไม่เคยนึกเลยนะว่าจะมาจากตรงนั้น แล้วหลักการเรื่องพลังของการให้ล่ะครับ ที่บอกว่ามันเกี่ยวกับจิตวิทยาเรื่องบุญคุณต้องทดแทนอะไรแบบนี้ มันทำงานยังไงในการสร้างโอกาสครับ เห็นมีพูดถึงการทดลองน้ำอัดลมด้วย
ค่ะ หลักการนี้มีพลังมากจริง ๆ ค่ะ คือโดยธรรมชาติของคนเรานะคะ พอได้รับอะไรมามักจะรู้สึกอยากตอบแทน แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะตอบแทนมากกว่าที่ได้รับด้วยซ้ำไปนะคะ
อ๋อจริงเหรอครับ มากกว่าเดิมอีกเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างการทดลองเรื่องน้ำอัดลมที่ว่าเนี่ยก็ชัดเจนเลย คือคนที่ได้รับน้ำอัดลมฟรีจากคนแปลกหน้าเนี่ยมีแนวโน้มจะซื้อลอตเตอรี่จากคนคนนั้นมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับน้ำอัดลมเกือบ2เท่าเลยนะคะ
โห
แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือต้องให้ด้วยความจริงใจนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงอะไรเลย แค่ลูกอมเครื่องดื่มเล็ก ๆ น้อยๆ แต่ถ้าเราแนบโน้ตสั้น ๆ ที่เขียนด้วยลายมือด้วยใจจริง ๆ เนี่ย มันเพิ่มความรู้สึกดีๆ ได้เยอะมาก
อืมอืมอืม
แล้วก็จังหวะเวลาด้วยค่ะ อย่างการให้กำลังใจเล็ก ๆ น้อยๆ ในวันที่คนอื่นดูเหนื่อยเป็นพิเศษ เช่นวันพุธกลางสัปดาห์ที่เริ่มล้ากันแล้ว หรือตอนที่เห็นเขาทำงานดึก ๆ อะไรแบบเนี้ย มันสร้างผลกระทบทางใจได้ดีกว่าค่ะ
แบบมีกลยุทธ์แบบเนี้ยมันจะดูเหมือนระหวังผลตอบแทนเกินไปหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คำตอบอยู่ที่ความจริงใจจริง ๆ ค่ะ ถ้าเราให้ เพราะอยากช่วย อยากสนับสนุนจริง ๆ เนี่ย คนรับเขาสัมผัสได้นะคะ แล้วผลตอบแทนที่ได้กลับมา มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทอง หรืออะไรที่เป็นรูปธรรมเสมอไป
ครับ
การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การมีเครือข่ายที่ไว้ใจได้เนี่ย ก็เป็นผลตอบแทนที่มีค่ามากแล้วค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่ประเด็นถัดไปเลย คือการเอาสิ่งที่ชอบของเราเนี่ยไปช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นโดยตรง
อ๋อ การเอาความชอบไปช่วยคนอื่นโดยตรงนี้เองที่จะสร้างเส้นสายที่แท้จริงขึ้นมาใช่ไหมครับ นอกเหนือจากแค่ความรู้สึกดีๆแล้ว มันมีประโยชน์อะไรอีกบ้างครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งจริง ๆ เพราะคนรู้จักความสามารถเราจริง ๆ แล้วก็อาจจะแนะนำงานหรือโอกาสต่อ ๆ ไปให้ได้ แต่มันมีผลทางอ้อมที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกนะคะ คือมันช่วยเพิ่มความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง self esteem ของเราด้วย
เหรอครับ เกี่ยวกันยังไง
ค่ะ มีงานวิจัยบางชิ้นพบว่า พอเรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น จากการได้ใช้ความสามารถทำประโยชน์ให้คนอื่นเนี่ย มันกลับช่วยลดความอยากได้อยากมีในวัตถุลงได้ด้วยนะคะ เหมือนการทดลองในเด็กนะคะ พอเขารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ทำก็จะยึดติดกับของเล่นน้อยลง
โห ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นการทำประโยชน์ให้คนอื่น มันสร้างความสุขทางใจแบบจริง ๆ เลยนะคะ มีผลสแกนสมองที่ยืนยันว่า สมองส่วนที่เกี่ยวกับความสุขเนี่ย มันทำงานมากขึ้นเวลาเราให้ หรือแม้แต่ตอนจ่ายภาษีเพื่อส่วนรวมก็ทำงานนะ แต่จะทำงานมากขึ้นไปอีก ถ้าเราให้ด้วยความเต็มใจจริง ๆ ค่ะ
น่าทึ่งมากครับ ฟังดูดีเลย พอเราสร้างเครือข่ายสร้างโอกาสผ่านการให้การสนับสนุนแล้วเนี่ย ข้อมูลบอกว่าขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญเหมือนกัน คือต้องพึ่งสัญชาตญาณในการคว้าโอกาสนั้นไว้ แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะมันเสี่ยงไปไหม โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย มันมีหลักการอะไรรองรับจริงๆเหรอครับว่ามันจะแม่นยำ
เป็นความเชื่อที่คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้นนะคะ แต่จริง ๆ แล้วสัญชาตญาณมันไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยเลยค่ะ คือโอกาสดีๆเนี่ยบางทีมันเข้ามาเร็วมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น
ครับ
การที่เรามัวแต่รอคิด วิเคราะห์นานๆเนี่ยอาจจะทำให้พลาดโอกาสนั้นไปได้ง่าย ๆ เลย สัญชาตญาณมันทำงานเร็วกว่าการใช้เหตุผลเยอะมากค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยที่สนับสนุนความแม่นยำของมันด้วยนะคะ อย่างการทดลองที่ให้คนมองชุดตัวเลขแว็บเดียว แล้วทายว่าฝั่งไหนมีค่าเฉลี่ยสูงกว่า คนส่วนใหญ่ตอบถูกถึง 90%เลย ทั้งๆที่ไม่มีทางคำนวณในใจทันแน่นอน
โห 90%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนสมองเรามันข้ามขั้นตอนการคิดแบบเหตุผลไปเลยเมื่อใช้สัญชาตญาณ ซึ่งจริง ๆ เรื่องนี้เราฝึกฝนได้นะคะ เช่น ผ่านการเล่นเกมที่ต้องตัดสินใจเร็วๆ หรือการลองคาดเดาอะไรที่ไม่แน่นอนบ่อยๆ มันช่วยให้เรากล้าที่จะเชื่อและตัดสินใจได้เร็วขึ้น เมื่อโอกาสที่มันใช่จริง ๆ มาถึงค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การจะเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินได้เนี่ย จากข้อมูลทั้งหมดนี้มันต้องเริ่มจากกล้าแสดงความสามารถของเราออกไป สร้างเครือข่ายอย่างชาญฉลาด โดยเฉพาะกับคนนอกวงเพื่อนสนิท หรือคนรู้จักห่างๆ แล้วก็ใช้พลังของการให้อย่างจริงใจ ให้ถูกจังหวะด้วย
ใช่ค่ะ
เอาสิ่งที่เราถนัดไปสนับสนุนคนอื่น แล้วสุดท้ายคือต้องกล้าที่จะเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง เมื่อโอกาสมันเข้ามา
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนทุกขั้นตอนเลยค่ะ ขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆนะคะว่า มีโอกาสอะไรบ้างที่เราอาจจะเคยปล่อยให้มันหลุดมือไป เพราะมัวแต่ใช้เหตุผลมากเกินไป จนไม่ได้ฟังเสียงแรกในใจหรือสัญชาตญาณของเรา หรือลองมองไปรอบๆตัวเราดูค่ะ ในเครือข่ายคนรู้จักของเรา แม้แต่คนที่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ มีใครบ้างที่เราพอจะเริ่มต้นให้หรือสนับสนุนเขาด้วยสิ่งที่เราชอบหรือที่เราถนัดได้บ้าง เพื่อเริ่มสร้างวงจรแห่งโอกาสดีๆ แบบนี้ ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองได้บ้างคะ